สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะแม่ผู้ใหญ่ถ้าสอนถ้าถอนหญ้าหมดแล้วจะให้ถอนอะไรต่อ
โอ้มันมันไม่หมดค่ะ
อ๋อไม่หมดบ่
ว่าจะให้คอนเทนต์สมอนตรงนั้นนะประมาณอยู่สามเดือนเพราะว่าหญ้าแม่รู้
โอ้สามเดือนเลยเหรอโอ้ยายสมอนต้องไปปลูกกระท่อมแล้วแหละ
จนกว่าข้าวจะสุกใช่ไหม
จ้า
แล้วเกี่ยวข้าวต่อเลยบ่
จ้าเกี่ยวข้าวต่อถ้า
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะนี่นะคะคอนเทนต์ของเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ถ้ากัปตันจะไปก็ไปนะไม่ได้ห้ามใครถ้าจะทำคอนเทนต์นี้
เดี๋ยวแม่ดาก็จะตามไป
ถอนถอนกล้าเอ้ยไม่ใช่
ไม่ถอนหญ้า
ถอน
ถอนหญ้า
ถอนถอนหญ้านี่กล้า
ก็
ถอนหญ้า มาแล้วนะอยู่นานมาแล้ว
อ้าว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 
ครับอะไรกันครับผมไม่เป็นค่าหญ้าเหรอ
ไม่ต้องถึงขั้นฆ่าหรอกครับ
เอาเหรอ
เดี๋ยวก็ตอนใจครับ
หญ้า
หญ้า
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่
โอ้วันนี้จะมีคนมาส่งอะไรโกโก้เหรอ อะไรนะ เขาชื่ออะไรล่ะ ผู้พันอะไรล่ะ
ผู้พันผู้พันซู
จะมาส่งต้นโกโก้แม่ร้อยต้น
อ๋อแจกฟรีบอกคะ
โก้เหรอเนี่ย
อ้าวเราเอามาให้พี่เขาก็เอาตัว
โอ้คือดีแท้
เอามาปลูกสลับไผ่แม่ไงแล้วก็เราก็มีคอนเทนต์กันไป
ค่ะ
จะให้กัปตันไปขุดหลุม
โอ้ยโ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 ย นิกกี้นิกกี้นิกกี้อย่าส่งเสียง
แล้วไทยบ้านนอกมาหรือยังจ๊ะ
ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็น
โอ้ยังไม่มา ไม่นกใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่
จ๊ะ
ถามหน่อยมีปอสระอีไหม
ปออีปิง โอ้ยบ่ท่านมีดอก
บ่
อืมไปแม่
โอ้ยถ้าไปละปิงไรละสิเฮ็ดแนวได้
ให้ตัวละร้อยพันปิงไรน่ะไปแม่
แม่นบ่
ไปสมอนไปแต่งตัว
อ่าไปไปไปข้าจะไปถอนหญ้าช่วยแม่ผู้ใหญ่นะคะแต่งตัวได้เลยนะคะ
เป็นไงบ้างครับ
อ๋อนี่นะคะเป็นวินค่ะ
มันก็มีน้องมีอะไรนี่แหละต่อ
นี่นะคะดีขึ้นแล้วนะคะแต่หน้ายังซีดอยู่นะคะจ้าเพราะว่า
มีน้องแม่แล้วนี่
เมื่อวานนี้ทั้งวันไง
ลงมาแล้วนี่
หน้าซีดเหมือนไก่ต้มเลยนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้กินอะไรเลยเนาะ
เกี่ยวอะไรล่ะเนาะ
เกี่ยวสิ
เกี่ยวตรงไหน
ไม่ได้ใส่แมสตื่นขึ้นมาตีสองวางแผนงานทุกวัน
อ่าไปดูกันนะคะว่ากินข้าวกับอะไรนะคะนี่ โอ้โหน้องมาต่อยกำลังกินข้าว สวัสดีค่ะลุงมน
อะไรก็ต้องตาม
จ้าโอ้โหกับข้าวเป็นตาแซ่บเนาะกับข้าวมาเด้อพี่น้องมากินข้าวเด้อ
มีหมกกระไผ่
ฮะ
หมกกระไผ่
หมกกอไผ่ใครบอก
หมกกระไผ่
กอไผ่ใสมันสิหมกได้ มีแต่หนอมันตัวหมกได้เจ้ากระได มีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไหม
มีอยู่ครับ
อาขายให้หน่อยแม่ดาอยากได้เอารางวัลที่หนึ่งเด้อ รางวัลอื่นไม่เอาอยากได้รางวัลที่หนึ่ง
แล้วซอยเศรษฐีก็น่าจะ
นี่ยัง
โอ้แม่
ผู้จัดการซอยเศรษฐี
ไม่เป็นไรลูกกัปตันมีอยู่
เอา แม่ผู้ใหญ่
คนหนึ่ง
ถ้ามีเด็กน้อยแล้วมีเสียงร้องแล้วจะติดเหลืองไหม
โอ้ก็จะให้มันร้องว่า
เอาก็มีเด็กมันธรรมชาติมันก็ต้องร้องสิคะ
เลยแม่ด่า
ขนาดคุณนิกกี้ก็ยังติดเหลือง
อ่าช่างก็ปิดเสียงไว้
มันปิดบ่ทันนี่แล้ว
ถึงหรือยังคะพี่
ยังครับ แต่ถ้าจะไปก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
สงสัยจะไม่ได้ไปแน่ๆนะ
ไปไปสมอไปแต่งตัวกินข้าว
นั่น ไปนั่งท้ายไป
โอ้โหใส่ใส่ชุดนี้ไปเลยพี่สมรรับรอง
ใส่สูทนี่ไปก็เปื้อนหมดแล้ว
แมนสิ
เงินนั่นน่ะ
หึ
ไม่เอาไหนเงิน
ห้าบาทเลยนะ
โอ้ยเงินเอาเลยเอาเลย
เอานี่
นี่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 โอ้ยกว่าจะได้หนึ่งบาทเนาะ
เดียวค่ะพี่
บาทเดียว
เอาดูเลขดูเลข
ก็มีค่านะเราจะไปทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
เราเลขอะไรครับ
หมาเห่านะ
เอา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 รถอะไรมานี่รถอะไรมาล่ะทีนี้มาดูมาดูค่ะมาดูมาดู มีอะไรมาเนาะนี่ โอ้โหป๊าดนี่นะคะ อันนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปถามดูก่อนนะคะ เอาลุงลุงลุงตะกี้คือขายอันโต๊ะตู้เตียงแล้วมันนี่
แค่ขายหมดแล้วครับ วันนี้เขาสั่งเอามาเฉพาะคนสั่ง
อ๋อหมดแล้วบอกคะ
หมดแล้วครับ
อ้าวแล้วอันนี้ขายจังไดล่ะ
ขายว่าวตัวตัวเล็กนี่ร้อยหนึ่งใช่ไหมบางร้อย
โอ้โหว้าว
ตัวเล็กร้อยตัวใหญ่ร้อยห้าสิบอ่ะ
อาบางมีนกมาขายด้วยนะครับ
เอาบางลดได้ไหมนี่
แกลดเต็มที่แล้วแกซื้อมาแปดสิบบาทเอง
อ๋อ ลดเต็มที่แล้วเนาะ
เออ
ตัวใหญ่กี่บาท
โอ้โห
ไว้ไว้
ตัวใหญ่กี่บาท
ตัวใหญ่เท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบตัวเล็กหนึ่งร้อยเนาะ
ตัวเล็กร้อย
แท้
อุ้ยสุดยอดเลย
เอาไว้ไล่ไล่นกกินข้าว
ถูกต้องเลยคุณลุงถูกต้องเลย เดี๋ยวแม่ดาจองหนึ่งตัวเด้อ
ช่วงเราปลูกข้าวใหม่ระหว่างข้าวน่ะ
ตัวเล็ก
ไล่นกพิราบก็ได้ตัวใหญ่
ลุงลุง
เออ
เอาหนึ่งตัว
ตัวเล็ก
เอาตัวเล็กใช่ไหมครับ
เอาตัวเล็กค่ะ
เอาตัว
เพราะว่าแม่ดาจะเอาไปไล่นกกระปีดมันกินข้าว
เราไปแขวนไว้เลย
จ้า
สุดยอดเลย
ช่วงนี้ข้าวกำลังออกรวงนะคะ ข้าวกำลังออกรวงนะคะ
ก็ว่าเหี่ยวมันก็
มันมัน
มันก็ไม่มาใกล้ <laughs> มันว่าเหี่ยวมันกลัวเหี่ยวเนาะ
แล้วมันจะขาดง่ายอยู่บอกคุณลุง
ไม่ไม่ไม่
เนาะ
ครับ
อยู่ได้จนเกี่ยวข้าวนู่นแล้วเนาะ
พอพอเรานั่นเสร็จเราก็เก็บไว้ เราก็ถอดถอดนี้ออกแล้วก็พับพับพับไว้เก็บไว้
โอ้โหโอเคเลยโอเคเลย นี่นะคะกำลังต้องการอยู่พอดีเลยนะคะ คุณลุง
พอเราจะเก็บเราก็ถอดมันเป็นเป็นปุ่มถอดกันอยู่ถอดถอดแล้วก็เก็บแล้วก็รวมรวมกับพับพับ
นี่เอาไปไล่นกเลยนะคะ นกกำลังลงกินข้าวพอดีเลยนะคะ นกกระปีดนะคะนี่
เหี่ยวครับว่าวเหี่ยว
ว้าวว้าวว้าวเหยี่ยวนะคะ เอาไว้ไล่นก
ไล่นกกระปีดกินข้าวดอ
คนเล่าก็เอิ้นเหลวเหลว
แล้วแล้ว
ไหนไหนอีเหยี่ยวนะ
เหี่ยวแล้ว
มันจะบาทจ้า
อันนี้บินไม่ได้
อันนี้
อันนี้บินได้ครับ
ไหนไหนอีเหยี่ยวนะ
คุณลุงมันจะบาท
อร่อยครับ
ไอ้ตัวนี้ลอยครับ
เอาเอาไปใส่
เล็กร้อยอันใหญ่
เพราะว่ามีเขารอเขามีแต่เขา
ร้อยห้าสิบ กำลังมาโฆษณา
ตัวใหญ่แล้วโตเล็ก
ไม่ลงงานสักวันว่าจะเมื่อคน
ไป
โอ้ย
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ขายว่าว นกอินทรี
นกเหี่ยวนกเหี่ยว
เหี่ยวบอก
มันมีเสียง
ขายว่าวนก
แล้วแล้วแล้ว
แล้วแล้วจ้าแล้ว
ห้องแล้ว
อีสานเดินแล้ว
มันมีเสียงไหม
ถ้าถ้ามีเสียงก็คงจะดีเนาะ
ก็นกมันเห็นมันก็กลัวครับมันไม่กล้ามากินข้าว
คุณลุงคุณลุงถ้ามีเสียงด้วยก็คงจะดีเนาะ
อ้าวไม่รู้คิดว่าเป็นว่าวธรรมดา
อ้าวไล่นกสิเสือ
ว่านกเหี่ยว
อ้าวเราไม่รู้ไง
ก็เราทำนาข้าวข้าวเรา ข้าวเราออกก่อนเพื่อนไง นกก็รุมเต็ม
อ๋อ
เออนกก็มาลงของเราหมด เดี๋ยวจะไม่ได้เกี่ยว
อ๋อเสือไม่เคยรู้ไงเพราะไม่เคยอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
นี่แม่ดาซื้อเลยนะคะหนึ่งตัวเพราะว่า
ว่าวที่เขามาเล่นกัน
กำลังกำลังหาอยู่ค่ะกำลังหาอยู่
อ้าวป้าดาซื้อแล้วนะ
ซื้อแล้วค่ะ
ซื้อแล้ว
นี่นะคะ
ตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวละร้อยครับ
ตัวละหนึ่งร้อยนะคะ
เท่ากันเหมือนหมด
แต่แค่แขนที่บ้านร้อยยี่สิบนะแต่มากกอกนี่ต้องลดต้องลด
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้อยหนึ่งครับ
อ่ะคุณลุงไปแหวนไปแขวนให้หน่อยจ้ะแต่ไม่ได้ไล่ลูกค้านะคะ นี่เอาไปไล่นกที่บ้านนะคะนี่
อ๋อมันไล่นกได้ด้วยกันบอก
ค่ะไล่นกค่ะไล่นก
นึกว่าไล่ผัวออกจากบ้าน
เออเอาไว้เอาไว้เลยเอาไว้เลย แต่ให้เรียกลูกค้ามานะอันเอาไว้ที่ร้านนะให้เรียกลูกค้ามา
ให้เรียกลูกค้า
จ้า
จะเป็นต้องใช้เหรอไอ้มันมัน
มันมีเสียงไหมแม่ดา
ไม่ไม่ไม่เราจะเอาไปไว้ที่บ้าน
อะไรที่นา
จ้าจะเอาไปไล่นกที่นาไม่ได้เอาไว้นี่หรอก แค่เก็บไว้วันนี้เดี๋ยวเย็นๆก็เอากลับบ้าน
มันมีเสียงด้วยไหมหรือไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มี
โอ้ยกล้วยงอมใครกินเนี่ยเด้อ
โอ้ยกินเลยค่ะ กินเลยของแม่ดาเองค่ะเอามาขาย
เอาแม่ดาเอากล้วยเอา
มีทั้งกล้วยมีทั้งมะละกอนะคะ
มะละกอลูกเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
มะละ